ดูดวงชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน หกหก นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เรื่องงานชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่าธุรกิจเนี่ยจะไปได้ดีนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหานะเดือนนี้มันมีเรื่องติดขัดนะคะ มีเรื่องของความที่มันไม่สมหวังอะค่ะ เรื่องของการที่เราวางแผนแล้วมันไม่มันไม่เป็นไม่ไม่เป็นไปตามแผนนะคะ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ระวังนิดนึงนะคะ คืออาจจะเผื่อใจไว้นะคะในเรื่องของการลงทุน เนาะ แล้วท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ก็ยังมีเรื่องของ ความที่เราอาจจะเหมือนกับไม่สบายใจอะค่ะ ไม่อาจจะเป็นเรื่องของคนในที่ทำงานนะคะ หรือว่าเรื่องของเนื้องานเองอะค่ะ ก็เดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของงานเนาะ เรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะ ดูแล้วเนี่ย ในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจมากๆเลยอะค่ะ ตามตามใจหนึ่งเนาะ ตามใจสองก็คือเรื่องของการที่เราใช้จ่ายโดยไม่ค่อยมีสติในการคิดสักเท่าไหร่อะค่ะ เดือนนี้จะมีปัญหาเนาะ ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย เดือนนี้อาจจะมีคดีความได้นะคะ โดนฟ้องร้องได้ เนาะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ การถูกลักขโมยอะค่ะ จะมีจะมีเรื่องของ การ เหมือนกับว่าถูกฉกฉวยแย่งชิงสิ่งของของเราไปอะค่ะ อาจารย์จะเตือนนิดนึงนะคะ ว่าให้ระวังทรัพย์สินของท่านนะคะ เวลาท่านจะไปไหนที่คนเยอะๆนะคะ ให้ท่านระวังเรื่องของ อ่าการการสมมตินะกรีดกระเป๋านะคะ หรือว่าการลักขโมยของนะคะ เนาะโอเค ต่อไปเรื่องของ ความรักชาวราศีตุลนะคะ ความรักชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังยังไปได้ดีอยู่นะคะ ท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็ให้ดูกันไปก่อนเนาะ แต่ก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพชาวราศีตุลนะคะ สุขภาพชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้ อืม เรียกว่า สบายๆนะคะ แต่ว่าจะให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ ท่านที่ทำงานนั่งนานๆนะคะ จะมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่นะคะ อันนี้มีแน่ๆเลยคอบ่าไหล่ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมมีเรื่องของของหลังปวดหลังอะค่ะ ปวดหลังปวดขา ปวดเข่านะคะ ยังไงก็ตามนั่งทำงานก็ให้ลุกจากที่ทำงานบ้างนะคะ เดินเดินบ้างนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดไหล่บ้างนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์จะแนะนำให้ ทุกท่านนะคะ ทำบุญจริงๆแล้วเนี่ยทำบุญก็เรียกว่าบริจาคนะคะ ท่านอาจจะ ศาสนาอะไรก็ตามนะคะ ท่านนับถือศาสนาอะไรก็ตามเนี่ย ท่านไปบริจาคนะคะ ร่วมบุญโรงทานนะคะ หรือว่าท่านจะเรียกว่า ทำบุญกินเจก็ได้นะคะ เดือนนี้กินเจก็ดีเหมือนกันนะคะ เรียกว่าชำระล้างจิตใจนะคะ แล้วก็ถือศีลนะคะ เดือนนี้
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง